สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับรายการเปิดไพ่ทำนายดวงค่ะ กับดิฉันอาจารย์ณิชานันท์ ฉัตรภิรมย์พร
ครับกับผมอาจารย์โอมศรีคเนศนะฮะ
ค่ะ
ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เดือนสิงหาคมนะครับ
โอ้โหเป็นเดือนที่สำคัญอีกเดือนหนึ่งนะอาจารย์โอม เป็นเดือนที่หลายๆท่านของปวงชนชาวไทยต้อง ระลึกถึงนึกถึงเลยทีเดียวสำหรับเดือนแห่ง วันที่เราต้องกตัญญูรู้คุณนั่นก็คือวันแม่แห่งชาตินั่นเองนะคะอาจารย์โอม
ใช่ ครับวันนี้ก็เป็นวันเดือนดีนะฮะเป็นเดือนที่เราจะได้
ใช่ค่ะ
อโหสิกรรมนะฮะให้กับคุณแม่นะครับถ้าผู้ใดที่เคยทำบาป
อ่า ใช่
นะฮะหรือไม่ก็เคยขัดแย้งนะครับหรือมีปัญหากับคุณแม่ก็เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ดีนะครับตรงนี้
ใช่ ใช่ค่ะเป็นเดือนที่ดี ถ้าใครที่มีในเรื่องของความเชื่อนะคะ ก็ควรที่จะมีโอกาสได้ทำบุญนะคะ ตักบาตรสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็มีโอกาสได้แสดงออกถึงการกตัญญูแต่ต่อผู้มีพระคุณนั่นคือผู้เป็นแม่ผู้ซึ่งให้กำเนิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็คงจะเป็นเดือนแห่งความรู้สึกที่ปิติยินดีของหลายๆบุคคลด้วยเช่นเดียวกันนะอาจารย์โอม
ใช่ครับ ใช่ครับส่งผลดีเรื่องความรักด้วย
ใช่ค่ะ
ใครที่มีปัญหาเรื่องชีวิตคู่มีปัญหาเรื่องลูก
อืม
นะครับบางทีคุณอาจจะมีกรรมกับบิดามารดา
ใช่ค่ะ
หรือไม่ก็มารดาประมาณนี้นะฮะบางทีมันเป็นกรรมต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับกรรมมาจากเขาเรียกว่าต่อเนื่องมาจากคุณขัดแย้งกับแม่คุณ
ใช
คุณก็ทุกข์ใจกับแฟนคุณ
่ ถูกค่ะ
ทุกข์ใจกับลูกคุณอะไรประมาณนี้เพราะนั่นคือทางแก้ไขคือไปอโหสิกรรมให้คุณแม่หรือการไปขอขมาคุณแม่
ใช่ค่ะ ขอขมากรรมนั่นเอง ขอขมากรรม ขออโหสิ ก็คือถ้าเกิดว่าเราได้มีการล่วงเกินท่านนะคะ ไม่ว่าจะด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามนะคะ หรือโอกาสในการได้แสดงออกเนี่ยก็ไม่ค่อยจะได้มีโอกาส เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะ ก็ขอให้มีวันหยุดที่ให้เป็นวันที่สำคัญ แต่จริงๆแล้วเนี่ยความรู้สึกของความกตัญญูก็คงไม่ได้แค่จะแสดงออกแค่เดือนสิงหาคมนะอาจารย์โอม เราสามารถที่จะแสดงออกถึงความรักต่อผู้เป็นแม่ผู้ให้กำเนิดของเราได้ตลอดเวลาได้ทุกๆวันเวลานั่นเองนะคะ แต่เพียงแค่ว่าเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่พิเศษขึ้นมาหน่อยนั่นเองนะ
ครับผมครับ
ค่ะอาจารย์โอม
นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเสริมชะตาดวงนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางเราและก็ทางอาจารย์นิชนัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจารย์นิชนันมีอะไรบ้างครับผมตอนนี้
อ๋อสำหรับอาจารย์นิชนันนะคะ ขอฝากผลงานด้วยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับการพยากรณ์ไพ่ยิปซีนะคะ ก็มีเป็นในส่วนของการดูดวงนะคะ ศาสตร์ทำนายทายทักเกี่ยวกับการพยากรณ์ก็สามารถติดต่อดิวคิวเข้ามานะคะ ตามหมายเลขโทรศัพท์นี้ได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการนัดหมายแล้วก็เป็นการจัดคิวที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของการทำเสริมโงเ่เฮงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสักคิ้วสักตาสักปากนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นที่ชื่นชอบแล้วก็ยังเป็นที่ต้องการของเราลูกค้านะคะ อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณจริงๆนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ ในส่วนของงานพิธีกรรม ไม่ว่าจะเป็นงานในเรื่องของการบวงสรวงการทำพิธีต่างๆ เราทั้งสองคนก็ยังคงรับงานนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับผมกับผมก็ที่ผ่านมานะฮะก็ไป ร่วมงานกับทางห้างโรบินสันเซ็นทรัลนะฮะตรงนี้ก็พบปะแฟนเพลงก็จะมีการเขาเรียก
ใช่ค่ะ แฟนเพลงด้วย
meet and greet นะฮะมีการถ่ายรูปมีการ
<chuckles>
ขอเซลฟี่นะครับหรือแม้กระทั่งมีเรื่องเกี่ยวกับด้านการแจกลายเซ็นประมาณนี้ฮะทุกทีมเป็นแฟนคลับ
เออไม่ธรรมดา ใช่ค่ะ
<laughs> ประมาณนี้นะฮะก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีนะฮะตรงนี้หลายๆท่านก็มาดูดวงฟรีนะฮะกับอาจารย์โอมที่เปิดดูดวงให้ฟรีด้วยประมาณนี้นะฮะแล้วก็จากนี้ไปก็จะมีงาน
<chuckles> ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ของเราทั้งคู่นะครับหรือแม้กระทั่งงานอีเวนต์จากนี้ไปด้วย
ใช่ค่ะ
มาพบกันเราทั้งสองคนตัวเป็นได้
ใช่ค่ะ
นะครับหยอกเย้าเล่นได้นะครับตรงนี้นะฮะสนุกสนานไปกันเองนะฮะอยู่ง่ายกินง่ายนะสำหรับอาจารย์โอมและอาจารย์นิชนันประมาณนี้
<chuckles> ใช่ค่ะ
นะครับตรงนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับด้านการทำนายทายทักเกี่ยวกับเรื่องไพ่ยิปซีนะครับเปลี่ยนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์หรือแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับด้านการดูฮวงจุ้ย
ค่ะ ดูโหงวเฮ้งด้วยนะคะอืม
อะไรประมาณนี้นะฮะตรงนี้และอีกไม่ช้าอาจารย์นิชนันก็จะมีศาสตร์ที่เกี่ยวกับลายมือด้วย
ใช่ค่ะหัตถศาสตร์นะคะที่จะเข้ามาในเวลาอันใกล้นี้แล้วค่ะคลอดแน่นอนไม่เกินสิ้นปีนี้แน่นอน
นะฮะ นะครับตรงนี้ ใช่ครับผมครับ
นะคะเราก็จะนำในส่วนของหัตถศาสตร์เข้ามานะคะซึ่งหลายท่านก็ ขึ้นชื่นชอบ
เรียกร้องมากนะครับ
เรียกร้องมากๆกับอาจารย์นิชนันนะคะแล้วก็เขาเรียกว่ามีความเชื่อกับศาสตร์ทางด้านนี้ก็เราติดตามผลงานชิ้นต่อไปของอาจารย์นิชนันนะคะพร้อมกับอาจารย์โอมศรีคเนศนะคะ
ใช่ครับ ครับเร็วๆนี้ coming soon ครับผม
Coming soon เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะอาจารย์โอมสำหรับเดือนนี้นะคะเดือนสิงหาคมค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ใกล้เข้าสู่สิ้นปีแล้วเพราะนั้นเดือนนี้ก็พลาดกันไม่ได้แน่นอนในเรื่องของการพยากรณ์
ครับผม ครับ
นะคะ12ราศีประจำเดือนเพราะนั้นราศีแรกคือชาวราศีมังกรจะรบกวนให้อาจารย์โอมเป็นผู้พยากรณ์ค่ะ
มังกรได้ไพ่เหนื่อยนะครับเพราะนั่นคือเดือนนี้ชาวราศีมังกรจะมีเกณฑ์เหนื่อย
ใช่ค่ะ เป็นไงบ้างคะ อืม
ก็คือคุณจะมีหนี้สินพรุงพรังมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับภาวะด้านการเงินที่หนักอึ้ง
อืม โอ
หรือแม้กระทั่งเรื่องการงานที่ทำงานหนักเยี่ยง
้
โอ้โหเขาเรียกว่า
เรียงธาตุเลย
อึดถึกเลยแหละประมาณนี้เพราะนั่นคือ
เออ
ช่วงเดือนนี้ชาวราศีมังกรจะทำงานหนักมากรับผิดชอบเยอะมากถ้าเป็นงานก็บอกว่าทำหลายอย่างทำหลายหน้าที่นะฮะทำทุกอย่างที่ทำได้ประมาณนี้นี่คือชาวราศีมังกรทำงานหามรุ่งหามค่ำก็ได้นะฮะตรงนี้หรืออีกมุมหนึ่งก็คือชาวราศีมังกรช่วงนี้ก็ต้องแลกมากับงานหนักนะฮะหรือรับผิดชอบเยอะนี่ก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ประมาณนี้นะถ้าเป็นเรื่องเงินทองก็จะมีเกณฑ์ที่จะมีภาระครับคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับเรื่องการกู้หนี้ยืมสิน
อืม
หรือแม้กระทั่งมีเงินที่ได้มาก็ต้องเอาไปจ่ายหนี้จ่ายสิน
อ๋อ
นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับด้านภาระที่มีค่าใช้จ่ายนะครับตรงนี้บางทีอาจจะไม่ใช่ภาระที่ตัวคุณเองอาจจะเป็นภาระจากคนในครอบครัวหรือคนรอบข้างที่คุณต้องรับผิดชอบ
ค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะ
นะครับตรงนี้ถ้าเป็นในเรื่องความรักก็มีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับเรื่องถ้าคนที่ยังโสดนะคุณอาจจะคบหลายคน
อืม
นะคบเยอะจนหนักอกหนักใจ
เจ้าชู้
อะไรประมาณนั้นนะฮะหรือถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วมีคนรักอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีเกณฑ์เหนื่อยใจกับคนรัก
ซะงั้นอืม อา
หนักใจกับคนรักหรือไม่ก็ต้องแบกภาระรับผิดชอบให้คนรัก
อืม อื
อะไรประมาณนี้นะฮะส่วนด้านสุขภาพนี่ชาวราศีมังกรให้ระวังเรื่องการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนิดนึงนะครับเหมือนแบกอะไรหนักๆหรือไม่ก็ปวดคอปวด
ม ค่ะ บ่าไหล่อืม
หลังบ่าไหล่อะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้พยายามหลีกเลี่ยงการยกของหนักด้วย
ค่ะ
สำหรับชาวราศีมังกรนี่คือเดือน สิงหาคมประมาณนี้ครับผม
อ้าวรักเขาก็ต้องยอมเหนื่อยแล้วกันนะสำหรับชาวราศีมังกร
ครับผม
ต่อไปเป็นชาวราศีกุมค่ะพบเจอกับอะไรบ้างประจำเดือน ไพ่แห่งการผิดหวังนะอาจารย์โอมก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะแรงสำหรับชาวราศีกุมนะคะช่วงเวลาเดือนนี้สิงหาคมเนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของสิ่งที่จะมากระทบกระเทือนเรื่องของความรู้สึกสภาพจิตใจที่ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าที่ควรเพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้ไม่อยากจะพยากรณ์ให้มันเกิดความรุนแรงไม่อยากจะพยากรณ์ให้มันเกิดความรู้สึกที่เสียมากไปกว่านี้นะคะอาจารย์โอมแต่เพียงแค่ว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวราศีกุมควรจะพยายามเข้าอกเข้าใจกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่อาจจะเข้ามาทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยอาจจะต้อง รับมือกับสิ่งที่เข้ามาอย่างหนักหน่วงท้าโถมเลยทีเดียวนะคะเพราะนั้นถ้าเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหาเยอะด้วยเช่นเดียวกันนะคะภาระเยอะปัญหาข้อผิดพลาดอะไรต่างๆอาจจะต้องมีเรื่องของการโดนตำหนิโดนต่อว่าจากระดับหัวหน้าผู้นำต่างๆที่ทำให้คุณจะต้องคอยคิดมากและคอยแก้ไขและที่สำคัญเดือนนี้คุณจะต้องโฟกัสเรื่องงานให้ดีห้ามประมาทในเรื่องของการทำงานนะคะถ้าเกิดว่าคนที่กำลัง มีความต้องการเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือการ ทดสอบอะไรต่างๆเดือนนี้ก็คือในเรื่องของการสอบอะไรต่างๆเนี่ยคุณประมาทไม่ได้เลยมันมีโอกาสที่จะเกิดเหตุนี่คุณไม่คาดฝันหรือไม่คาดคิดหรืออยู่ดีอาจจะเหมือนจะได้อาจจะโดน ซิลไปก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของสภาพความรู้สึกในมองอีกมุมนึงถ้าเป็นเรื่องของความรู้สึกเรื่องของการทำงานก็ระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งความไม่เข้าใจกันนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเดือนนี้มีเหตุจะต้องมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามาแบบกระทันหันกระทันด่วนนะอาจารย์โอมเพราะนั้นนะคะเดือนนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายค่าประกัน
อืมครับผม
การเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวพันในเรื่องของการ ดูแลสุขภาพก็ได้เดือนนี้ชาวราศีกุมถ้าเรามองอีกในมุมที่ดีอาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องของการศัลยกรรมก็ได้ค่ะอาจารย์โอมนะอาจจะมีโอกาสได้
อืม
make over ได้ทำสวยได้ศัลยกรรมได้หันกลับมาดูแลรูปร่างหน้าตาอาจจะต้องได้ใช้เงินก้อนใหญ่ก็เป็นได้ในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันจะเข้ามานะคะสิ่งหนึ่งถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพระมัดระวังเรื่องช่องท้องมดลูกต่างๆแล้วก็อาการเกี่ยวกับระบบย่อยต่างๆอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะแล้วก็อาการเกี่ยวกับโรคไมเกรนนะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักเดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างจะเปราะบางในเรื่องของความรู้สึกของชาวราศีกุมนะคะเดือนนี้ให้ระมัดระวังข้อขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งระมัดระวังปัญหาเล็กๆน้อยๆจะพัน
อืม
ที่จะเขาเรียกว่าบานปลายเป็นเรื่องใหญ่โตเพราะฉะนั้นพยายามใช้เหตุและผลในการพูดคุยกันถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับชาวราศีกุม
นะฮะนี่คือราศีกุมนะฮะ
ค่ะ
ราศีกุมคราวนี้มาถึงราศีมีนบ้างนะฮะ
ใช่ค่ะ
ราศีมีนได้อะไรมาราศีมีนได้ไพ่เรื่องจุกจิกกวนใจ นะครับเพราะนั่นคือช่วงเดือนนี้ราศีมีนจะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับด้านการเจอเรื่องปัญหาจุกจิกกวนใจบางทีเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับหรือไม่ก็เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ทำให้กวนใจหรือไม่ก็ทุกข์ใจเรื่องคนอื่นทุกข์ใจเรื่องครอบครัว
อืม อืม ค่ะ อื
ทุกข์ใจเรื่องคนรักทุกข์ใจเรื่องบริวารและเรื่องเพื่อนอะไรประมาณนี้ก็ได้เพราะนั่นคือช่วงนี้ชาวราศีมีนจะมีเรื่องให้จุกจิกกวนใจหน่อยนะครับและชาวราศีมีนเนี่ยในช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องงานก็ให้ระวังปัญหาการงานที่เกิดจากเรื่องไร้สาระเรื่องแบบไม่เป็นเรื่องเรื่องจุกจิกจุกจิกอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้ถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็จะมีค่าใช้จ่ายแบบจุกจิกยุบยิบยุบยิ้มยุบยิ้มอะไรเงี้ยเข้ามาเพราะนั่นคือชาวราศีมีนเนี่ยต้องระวังค่าใช้จ่ายที่เป็นแบบประเภทเหมือนภาษีสังคมหรือไม่ก็จ่ายลิบจ่ายหย่อยจ่ายยุบจ่ายยิบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเข้ามาจุกจิกจุกจิกประมาณนี้นะครับส่วนถ้าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับด้านความรักก็แน่นอนครับต้องระวังเรื่องรักสามเศร้ารักซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะต้องระวังคนเจ้าชู้เข้ามาเกี่ยวพันหรือตัวคุณเองคบหลายคนอะไรประมาณนี้หรือไม่ก็มีรักซ้อนซ้อนเข้ามาเกี่ยวพัน
ม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
อะไรประมาณนี้นะฮะส่วนอีกมุมหนึ่งคือชาวราศีมีนเรื่องสุขภาพให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับพวกประเภทด้านปอดระบบทางเดินหายใจด้วยเช่นเดียวกัน
ไขมันหลอดเลือดด้วยเนาะ
อะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้เพราะนี่คือชาวราศีมีนทำใจร่มๆอารมณ์ดีร่าเริงเข้าไว้จะดีที่สุดประมาณนี้ครับผมครับ
ค่ะ ช่วงหน้าพบกันอีก3ราศี
ครับผมครับ
ค่ะ ค่ะก็มาพบกันอีก3ราศีนะคะอาจารย์โอ
ครับผมราศีเมษเลยครับอาจารย์ชินัน
โอเคค่ะสำหรับชาวราศีเมษชาวราศีเมษได้ไพ่มีความสุขและมีกำลังใจ
อื
เพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีเมษเหมือนมีเฮมีความสุขแหละเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความการแสดงออกซึ่งความรักนะ
ม อืม
อาจจะเป็นเดือนที่ชาวราศีเมษได้มีโอกาสได้รวมมิตรรวมญาติรวมกลุ่มรวมพวกพ้อง
อืม
รวมคนรู้จักคนที่ไม่เคยได้มีโอกาสได้เจอกันนานๆมีโอกาสได้รวมกัน
โอ
ซึ่งเป็นการรวมกันซึ่งเป็นพลังแห่งรัก
้ แสดงว่าเมษนี่อีเวนต์เยอะ
ใช่ค่ะมาด้วยความรักเจอกันด้วยความรักความคิดถึง
งานเลี้ยง อืม
เดือนนี้รู้สึกว่าชาวราศีเมษจะเน้นในเรื่องของกิจกรรมที่ก่อให้เกิดความสุขและความสบายใจ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานบอกได้เลยว่าเดือนนี้คุณจะรู้สึก เขาเรียกว่าอารมณ์ดีในเรื่องของการทำงานนะอาจารย์โอมไม่เครียดไม่ตึงเครียดนะคะการทำงานประสานงานกับการเป็นทีมเป็นกลุ่มต่างๆเนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีการประสานงานที่เข้าขากันได้ดี
ครับ อืม ครับ
นะคะมีการตกลงกันได้นะคะถ้าเกิดว่า เกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือการคาดหวังเรื่องของ ขั้นตำแหน่งต่างๆเดือนนี้ชาวราศีเมษก็มีลุ้นมีเฮเหมือนกันที่คุณจะสามารถพิชิตใจหัวหน้าผู้นำต่างๆที่จะเล็งเห็นคุณค่าและบทบาทของคุณที่ผ่านมานะคะสำหรับชาวราศีเมษแล้วก็อีกนัยยะหนึ่งนะคะในเรื่องของ
อืม
คนที่มีธุรกิจหรือการค้าหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเดือนนี้ก็ลูกค้าจะเข้ามาเยอะเหมือนกันนะ
โอ้
เป็นเดือนที่ชาวราศีเมษมีเฮในเรื่องของธุรกิจกิจการมีโอกาสที่จะทำได้ให้คุณมีผลกำลังใจผลกำไรและมีกำลังใจในการที่จะสานต่อธุรกิจต่อไปนั่นเอง
อืมดีจังเลย
นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะเดือนนี้ชาวราศีเมษใช้จ่ายเงินอย่างเขาเรียกว่า มีความสุขนะอาจารย์โอมเขาสามารถบริหารจัดการทางด้านการเงินได้ค่อนข้างดี
อืมอืม ครับ
นะคะและที่สำคัญทางด้านการเงินเดือนนี้อาจจะเน้นในเรื่องของ โชคดีเกี่ยวถ้าคนที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะอาจารย์โอนก็จะมีโอกาสมีโชคดีกับการซื้อขายบ้านที่ดินสิ่งปลูกสร้างต่างๆ
โอ
ทำให้ชาวราศีเมษนี่มีผลประโยชน์และผลกำไรเรื่องของอสังหาเกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้างหรือการขายบ้านก็เป็นได้นะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินอีกช่องทางหนึ่งเนี่ยเดือนนี้ชาวราศีเมษก็จะเน้นในเรื่องของการซื้อของตกแต่งบ้านเข้าบ้านเป็นการเดือนนี้จะ
้ อืม อืม อื ม
create ในเรื่องของการชอบแต่งบ้านนะคะเป็นเดือนแห่งการต้อนรับความสุขของคนในบ้านหรือมีเกณฑ์ที่จะได้ใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับการสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้รวมมิตรรวมญาติหรืออาจจะมีการรวมกันมาไหว้วันแม่ด้วยกันก็ได้ซึ่งเป็นการ
อืม โอ้
เขาเรียกว่าทำกิจกรรมที่มีความสุขร่วมกันของชาวราศีเมษนะถ้าเป็นในเรื่องของความรักชัดเจนค่ะว่าเดือนนี้ชาวราศีเมษเขามีความสุขถ้าคนที่เป็นโสดยังไม่มีคู่นะคะมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจแล้วรู้สึกว่าเป็นคนที่ตรงสเปคจิตใจดีที่สำคัญเดือนนี้คุณจะเน้นคนที่เกี่ยวกับพฤติกรรมและความรู้สึกนะคุณจะได้เจอคนที่ดีจิตใจดีเขาเรียกว่าเหมือนเป็นคนมีจิตเมตตามีโอกาสได้เข้าวัดฟังธรรมมีโอกาสได้ทำบุญร่วมกันส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมที่สร้างความอบอุ่นให้กับครอบครัวและเกิดความรักสมัครสมานสามัคคีกันดีในคนของคนในครอบครัวนั่นเองสำหรับชาวราศีเมษค่ะ
ครับผม อืม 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 โอ้สุดยอดเลยครับคราวนี้ก็มาถึงราศีพฤษภนะฮะ
ใช่ค่ะ
ราศีพฤษภได้ไพ่การตัดสินใจนะครับเพราะนั่นคือช่วงนี้ชาวราศีพฤษภจะมีเกณฑ์มีเรื่องให้ตัดสินใจ
ค่ะ ค่ะ
เอาไม่เอาทำไม่ทำไปไม่ไป
อื
นะฮะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนคบไม่คบเลิกไม่เลิก
ม ค่ะ
อะไรเงี้ยนะฮะหรืออีกมุมหนึ่งก็คือชาวราศีพฤษภจะมีอุปสรรคเข้ามาทำให้ต้องต่อสู้ฝ่าฟัน
อื
แต่เพียงแต่ว่าถ้าคุณฝ่าฟันและผ่านไปได้คุณก็จะมีเกณฑ์ได้รับชัยชนะที่รออยู่ข้างหน้าอย่าเพิ่งท้อซะก่อน
ม อ๋อ ใช่ค่ะ
นะฮะอดทนอดกั้นอึบอึบอิบอิบสู้ต่อไป
อ่า ฮึบไว้
อะไรประมาณนี้อึบไว้นะฮะ
ฮึบไว้ ฮึบอาจารย์โอมนี่แปลกๆอึบนี่กับอึบกับฮึบต่างกันนะ
ครับผมประมาณนี้นะคราวนี้ถ้าเป็นในเรื่องงานก็เป็นลักษณะเจองานยากๆเจองานหินหินเจองานที่มีอุปสรรคต้องฝ่าฟันต้องต่อสู้มันไม่ใช่ได้ง่ายๆมันยังลำบากอยู่มันเป็นอะไรที่ต้องต่อสู้และฝ่าฟันต่อไปนะอย่าเพิ่งท้อซะก่อนในสายงานนะครับถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็แน่นอนครับจะได้อะไรมาจะสำเร็จมาจะได้เงินมาเนี่ยมันยากเหลือเกินหรือไม่ก็หาเงินยากหาเงินลำบากแต่คุณก็อย่าเพิ่งท้อหรือไม่ถ้าจะซื้อขายอะไรมันก็ยังยากอยู่ก็อย่าเพิ่งท้อซะก่อนนะฮะให้ฝ่าฟันและต่อสู้ต่อไป
อืม อืม อืมอืม อืม ค่ะ ค่ะ ลุยต่อไปว่างั้นอืม
ครับผมถ้าเป็นในเรื่องความรักก็มันเหมือนจะมีเกณฑ์ที่จะอาจจะต้องห่างๆเหินๆต่างคนต่างอยู่อยู่ใครอยู่มันหรืออาจจะมีเรื่องให้ตัดสินใจว่าคบไม่คบเลิกไม่เลิกดีอะไรประมาณนี้ก็ได้หรือไม่ก็มีเกณฑ์ต้องฝ่าฟันต่อสู้ไปด้วยกันก็ได้เหมือนกันนะ
อืม อืม ค่ะ
ส่วนอีกมุมหนึ่งคือให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับพวกประเภทของมีคมหน่อยนะราศีพฤษภ
อืม
ของมีคมกระจุกกระจิกของ
หรือจะมาสักคิ้วก็ได้นะอาจารย์โอม
หรือไม่ก็อีกมุมหนึ่งก็คือการแก้เคล็ดนะราศีพฤษภก็มา
แก้เคล็ดดิ
ศัลยกรรมหรือไม่ก็
สักคิ้วเสริมดวงกับอาจารย์ณิชานันท์ได้
สัก คิ้วสักปากได้อะไรประมาณนี้ก็เหมือนกันนะสำหรับชาวราศีพฤษภประมาณนี้ให้จะได้มีโชคดีอะไรประมาณนี้
<laughs> ใช่ค่ะ
นะฮะนี่คือราศีพฤษภครับผมครับ
สรุปง่ายๆราศีพฤษภอดทนหน่อยนะคะต่อสู้ไปกับเส้นทางที่เลือกนะคะท้ายที่สุดมันก็จะดีขึ้นอยู่แหละแต่ว่าเพียงแค่ว่าเดือนนี้อาจจะต้องเหนื่อยกับมันรับกับบทบาทเนาะอาจารย์โอม
อืม อืม ครับ
อีกหนึ่งราศีนะอาจารย์โอมก็คือชาวราศี
เมถุน
เมถุนนะคะเป็นยังไงบ้างประจำเดือนสิงหาคมโอ้โหเดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะมีโอกาสได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสถานบันเทิงเริงใจกินดื่มเที่ยวสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้จ๋า
ครับผม อืม อืม
เดือนนี้อาจจะได้หมกมุ่นหรือได้เกี่ยวโยงกับสิ่งอะไรที่มันเป็นความเขาเรียกว่ามีความล่อแหลมความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะเพราะนั้น
โอ้
ในเดือนนี้นะคะต้องระมัดระวังในทุกๆด้านบางอย่างอย่าลุ่มหลงหรืออย่าเพลิดเพลินมากจนเกินไปชาวราศีเมถุนอาจจะมีโอกาสโดนชักจูงหรือการโดนโน้มน้าวไปในทิศทางที่มันอาจจะเป็นทิศทางที่ไม่ดีก็เป็นได้นะเพราะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างจะต้องระมัดระวังเรื่องของการคบค้าสมาคมคนด้วยเช่นเดียวกันรู้หน้าไม่รู้ใจนะคะถ้าเป็นเรื่องงานค่ะพูดง่ายๆเลยว่าเดือนนี้คุณได้ไพ่เดวิลเนี่ยเป็นเดือนที่ชาวราศีเมถุนนะคะจะต้องเขาเรียกว่าก่อนที่จะตัดสินใจในเรื่องของการทำงานหรือการตัดสินใจเรื่องของการลงทุนต่างๆคุณต้องสำรวจตรวจตาให้ดีระมัดระวังคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมเข้ามาเกี่ยวโยงกับในเรื่องของสายงานของคุณหรือคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วระมัดระวังโดนเพื่อนที่ทำงานชักจูงไปทำอะไรที่มันอาจจะ
อืม อืม
ผิดต่อข้อบทกฎหมายผิดต่อศีลธรรมผิดต่อคุณงามความดีผิดต่อความรู้สึกของคุณอาจจะมีการดึงชักจูงไปในทิศทางที่ไม่ดีเกิดขึ้นอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะแปลว่าเดือนนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการคบมิตรคบเพื่อนและการลงทุนต่างๆต้องไตร่ตรองให้ดีนะคะอย่าเกิดความโลภมากนั่นเองเดือนนี้พูดง่ายๆว่าชาวราศีเมถุนจะต้องอย่าโลภมากทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องอยู่ในความพอดีและความพอเพียงถ้าเกิดว่าเกิดความโลภมากหรืออยากได้ไม่มีขีดจำกัดมันมีโอกาสที่จะเสียหายหรือเพพังมากกว่าที่คุณจะได้ด้วยเช่นเดียวกันนะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินค่ะชัดเจนเลยว่าช่วงเดือนนี้คุณอาจจะมีโอกาสได้ใช้จ่ายเงินไปในทิศทางที่มันไม่ได้จำเป็นกับการดำเนินชีวิตเท่าที่ควรนะคะบางคนอาจจะเสียเงินไปเกี่ยวกับการกินดื่มเที่ยวสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ไปยุ่งเกี่ยวกับความเป็นสีเทาหรือไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่มันเป็นอโคจร
อืม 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 อืม
นะทำให้คุณอาจจะต้องมาสูญเสียเงินเหล่านี้โดยเปล่าประโยชน์ เพราะนั้นการคบมิตรคบเพื่อนหรือการลงทุนหรือการใช้เงินเดือนนี้ต้องมีสติให้มากนะคะหรือถ้าเป็นไพ่ใบนี้บางคนถ้าเกี่ยวพันกับเรื่องของการเสี่ยงเนาะอาจารย์โอมมันก็จะมีในทิศทางที่ทั้งดีและร้ายผสมกันไปถ้าคนที่ดวงแข็งหน่อยอาจจะรักษาระดับคือไม่ให้ขาดทุนได้แต่ถ้าคนที่ดวงอ่อนแอหน่อยมันมีโอกาสที่จะ
อืม
สูญเงินสิ้นเงินไปโดยเปล่าประโยชน์เกิดขึ้นเพราะนั้นเรื่องของการเงินก็ยังให้ระมัดระวังนะแล้วก็พยายามยับยั้งอะไรที่มันเกินขีดจำกัดหรือเกินความจำเป็นในความอยากได้ตัดกิเลสคือเดือนนี้มันจะเกี่ยวโยงกับเรื่องของกิเลสตัณหานั่นแหละค่ะพูดง่ายๆว่าเดือนนี้ต้องพยายามควบคุมอย่าให้กิเลสตัณหาครอบงำเรานะคะอาจจะหลงผิดไปชั่วครู่ชั่วคราวเกิดขึ้นนะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักค่ะระมัดระวังเรื่องของชู้สาวคาวโลกีคนที่เป็นคนโสดอยู่แล้วเนี่ยให้ระมัดระวัง
อืม
ความรักที่เดินเส้นทางที่ผิดไป คุณอาจจะตัดสินใจผิดพลาดในเรื่องของความรักเกิดขึ้น บางคนอาจพูดง่ายๆอาจจะโดนหลอกโดนโกง จริงๆเขาอาจจะมีในเรื่องของคู่ครอง
อืม
คนมาจีบเราจริงๆเขามองว่าเขาบอกว่าเขาโสดจริงๆเขาอาจจะไม่โสดก็ได้
โอ้
อาจจะมาตีสัมพันธ์กับคุณทำความรู้จักคุณอาจจะหลอกลวงคุณว่าเขาโสด คุณอาจจะต้องไปอกหักรักคุดกับคนที่เขามีเจ้าของเกิดขึ้นนะหรือมองอีกนัยยะหนึ่งเนี่ยความรักถ้าคนที่เป็นคนโสดคุณอาจจะมีโอกาสได้ไปเจอคนรักกับสถานบันเทิง
อืม อืม
คุณอาจจะได้ไปเที่ยวสถานบันเทิงต่างๆ อาจจะได้ไปเจอ คนรักคนรู้ใจ แต่ว่ามันเป็นความรักที่ไม่ยั่งยืนค่ะ
ครับ
มันเป็นความรักแค่ฉาบฉวยแค่ในช่วงของบางโอกาส
อืม
แล้วก็อย่างหนึ่งในเรื่องของการท่องเที่ยวก็ต้องฝากด้วยนะคะ ว่าตรวจตราให้ดีในเรื่องของความปลอดภัย
ใช่
อันนี้เรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งมีข่าวออกมาที่น่ากลัวมากๆเกี่ยวกับไฟไหม้เพลิงไหม้ต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะไปกินดื่มเที่ยวที่ไหนก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะก็มีโอกาสที่จะให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ความขัดแย้ง หรือความไม่เข้าใจกันความหึงหวง ซึ่งกันและกันอาจจะเกิดทำให้ตัวคุณกับคนรักต้องเกิดความห่างเหินกันเกิดขึ้นก็เป็นได้
อืม
นะคะ ฝากไว้ให้คิดค่ะ
นี่คือเมถุนนะฮะก็จบไปสำหรับ6ราศีนะฮะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคราวหน้ามาต่อกันอีก6ราศีนะครับตรงนี้ผมอาจารย์โอมศรีคเนศ
ใช่ค่ะ ค่ะกับดิฉันอาจารย์ณิชานันท์ ฉัตรภิรมย์พร
ก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันอีก6ราศีครับผม
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ